เดี๋ยวมากินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ เดินตลาดข้างแบงค์นะคะเพื่อนๆ
เป็นโลครึ่งนะคะ ได้เดี๋ยววันนี้จะเอาไว้ให้
อืม อันนี้ตลาดข้างธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่นะคะเพื่อนๆ
เชิญครับร่วมทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุนะครับ เลือกเหรียญพระ
ดูดูดู เนาะโอ้ยสวย คนเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ ขนม เป็น เป็นตลาดนะคะ ผลไม้นะคะ อืม ใช่ คนเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มาเดินครั้งแรกนะคะ มาตรวจงานค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เลยไป สวัสดีค่ะพี่หมูเต้นะคะ เอาไปไหนอ่ะ ไปสมุยเหรอ ออกของนี้มันออกจาก
ใช่
ไม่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 
แต่รถเราอยู่ข้างบน
อันนี้มีสอง
ลึกเลย
เป็นชา
ขนมน้อย
ได้ครับ
แบบนี้อันเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาท เล็กใหญ่เท่ากันเลย หมุนได้เล็กก็ร้อยห้าสิบใหญ่ก็ร้อยห้าสิบแต่ใหญ่ได้คุ้มกว่า ลดราคาเลย
หอมทุเรียนค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกๆไลค์ทุก love ทุกๆการรับชมนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้รัฐขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เลยค่ะแวะก่อนได้นะคะ ขนมอร่อยค่ะ เอาไหมไอทีเอาแล้ว